เหรียญ2บาทที่ระลึก ครบ 100 ปี วันพระราชสมภพสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังที่ชื่นชอบเหรียญกษาปณ์นะครับ วันนี้เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่ผมจะนำมาพูดคุยนะครับ แล้วก็ให้เห็นกันว่าหน้าตาของเหรียญกษาปณ์เป็นอย่างไรนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับที่ระลึก เนื่องในวโรกาสที่สำคัญคือครบ 100 ปี วันพระราชสมภพสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก โดยครบรอบวาระวันที่ 1 มกราคม 2535 มีการประกาศออกใช้งานเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2534 มีจำนวนการผลิตเหรียญทั้งสิ้นนะครับใน วโรกาส ครบ 100 ปีนะครับ คือ 2,308,003 เหรียญด้วยกันนะครับ ลวดลายของเหรียญด้านหน้านะครับของเหรียญกษาปณ์ 2 บาท กลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระพักตรงทรงฉลองพระองค์ชุดสากลนิยม ภายในวงขอบเหรียญด้านล่างนะครับมีข้อความว่าสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก นี่คือด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์นะครับ ขออนุญาตพลิกกลับไปให้ชมด้านหลังของเหรียญกษาปณ์กัน ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายประกอบพระราชอิสริยยศ มีพระนามาภิไธยย่อมอม้า อยู่ภายใต้พระมหามงกุฎ และจักรี ซึ่งประดิษฐานบนพานทองปากกลีบบัวสองชั้น มีตั่งเท้าสิงห์รองรับ และมีฉัตรกลีบบัว5ชั้น ตั้งบนตั่งเท้าสิงห์ประกอบไว้ทั้งสองข้าง ด้านล่างรูปเครื่องหมายดังกล่าวมีข้อความบอกราคานะครับ 2 บาท และข้อความว่าประเทศไทย ภายในวงขอบเหรียญด้านล่างสุดนะครับมีข้อความว่า 100 ปี วันพระราชสมภพ 1 มกราคม พ.ศ. 2535 สำหรับเหรียญกษาปณ์ ในวาระเดียวกันนะครับแต่เป็นเหรียญชนิดราคาอื่นๆนะครับมีได้แก่เหรียญแบบธรรมดานะครับ10 บาทที่เป็นแบบสีเดียวนะครับ600 บาทนะครับเหรียญ600 บาทนะครับแบบธรรมดา และในรูปแบบของเหรียญขัดเงานะครับ10 บาทนะครับแล้วก็เหรียญขัดเงา600 บาท เหรียญกษาปณ์เหรียญนี้มีน้ำหนัก 7.3 กรัมด้วยกันนะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง 22 มิลลิเมตรนะครับ เป็นเหรียญทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเคลือบไส้ทองแดงนะครับราคาหน้าเหรียญ2 บาท นะครับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับจะได้รับรู้กันว่าเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้นะครับลักษณะของเหรียญเป็นอย่างไร